สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะหลังจากห่างหายกันไปนานนะคะทำไมสาวไทยหลายๆคนที่เดินทางสายฝอเข้าเว็บมานาน ที่ไม่ได้เจอหรือไม่สำเร็จสักทีมันมีมันมีข้อ ที่ว่าเราลืมมองไปหรือว่าเราคิดไม่ถึงว่านั่นมันเป็น เขาเรียกอะไรมันเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่สำเร็จก็คือ เราโหยหาความรักมากเกินไปเราเหงาเกินไปเราต้องการใครก็ได้ที่เข้ามาเราเราต้องการความรักเร็วๆอ่ะเขาจะไปรักแบบรวดเร็วอ่ะเราต้องการพอพอเราต้องพอเรารู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมพอเรารู้สึก ฉันฉัน ฉันอยากมีความรักรวดเร็วคืออยากให้ใครมารักฉันน่ะ แล้วเราจะมีการมีอารมณ์แบบเนี้ย เราจะมีการตัดสินใจผิด ก็คือเวลา เวลาคนเข้ามาทักเราใช่ไหม เราจะไม่เลือก เราจะไม่เลือกเพราะเราคิดว่า พอเราเห็นพอเขาเข้ามาพูด ชมเราหน่อยพูด เป็นห่วงเราหน่อยพูด หวานกับเราหน่อยเป็นห่วงเป็นใยชม ให้เรารู้สึก ให้เรารู้สึกอุ้ยฉันสำคัญฉันรู้สึกฉันสำคัญทำไมเขาถึงเห็นความสำคัญอุ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าต้องการ attention attention ก็คืออยากให้คนมามาสนใจเราอะเรารู้สึกแบบนี้มากเกินไปต้องการรักแบบรวดเร็วมากเกินไปเราก็เลย ไปคว้าคนผิดเราไปเชื่อเขาเร็วไปรักเขาเร็ว ไปรู้สึกดีกับเขาเร็วเกินไปโดยที่เรายังไม่คิดเลยเฮ้ยเขาคนนี้จะมาจริงเปล่ามันใช่สแกมเมอร์หรือเปล่าเฮ้ยมันมาแบบจริงจังหรือเปล่าเรายังไม่รู้แต่ว่าใจเราไปแล้วเร็วมากเลย นี่คือคนที่ ต้องการรักรวดเร็วรักแบบรวดเร็ว จำไว้รัก รักรวดเร็วอ่ะมันมีจริงไหมมีจริงแต่ว่าถ้าเรามีอารมณ์แบบนี้เราจะคว้าคนผิดมาง่ายมากใครเข้ามาเราเราจะไม่ เราจะคิดว่าใครก็ได้อะที่ พอเขามาพูด ดีกับเราหน่อยเรา เรา เขาเรียกอะไร อ่อนระโหยระโหยแรงไปหมดแล้วมันเฮ้ยมันมันดีอ่ะไม่ไม่มีใครมาพูดกับเราแบบนี้เลยก็ทำแบบเขาดูเขาดูดูแลใจใส่เขาดูใจใส่ใจกับเราจังเลย เขาเรียกว่า นี่แหละ เราโหยหาความรักมากเกินไปเราก็เลยคว้าคนผิดแล้วคว้าคนผิดอีกเดี๋ยวก็พอคนนั้นมาพูดเราก็รักเขาแล้วอ้าวอยู่ๆไม่ทันไรโอ้ยมันหายไปอีกแล้ว ไม่ใช่อีกแล้ว เอ้าพอคนใหม่เข้ามาก็มาแบบเดิมอีกค่ะ มาแบบเดิม เราก็โห ไปแล้วเพราะอะไรเพราะใจเราต้องการรวดเร็วอะรวดเร็วใครก็ได้อะ ไม่ได้ มันจะมันจะไปเรื่อยๆแบบนี้มันไม่ได้แบบจริงจังสักที ข้อหนึ่งจำไว้อย่าต้องการรักแบบรวดเร็วอย่าโหยหามัน อย่าโหยหามันเราถึงบอกว่าถ้าคนที่ คนที่แบบ ขาดความรักไม่ คือตัวเองไม่มีความรักต้องการให้ใครมาเติมฉันเขามาเติมเต็มความรักให้ฉันแต่จริงๆแล้วถ้าคุณไปดูคลิปแล้วแล้วคลิปก่อนคลิปที่รันทำไว้เยอะแยะมากมายนะรันจะบอกว่า รัก ต้องเริ่มจากเราก่อนให้เราเต็มก่อนถ้าเราเต็ม เราจะไม่ เราจะไม่โหยหาความรักและเราจะไม่คว้าคนผิดเพราะว่าอะไรพอเราเราจะคิดว่าเฮ้ย เราเรามีก็ได้ไม่มีก็ได้ถึงถึงถึงไม่มีฉันก็อยู่ได้ แล้วคนที่รู้สึกแบบนี้ค่ะเขาจะไม่เขาจะไม่แคร์กับฝรั่งที่มาแบบพูดไม่ดีมาลามกมามาแบบดูถูกอะไรเงี้ยแต่คนที่โหยหาความรักพวกนี้จะแคร์ทุกคำพูดเลย กับฝรั่งที่มาแบบ พูด ไม่ดีกับเรามาดูถูกเราเขาก็จะมองเป็นเรื่องเฮ้ยฝรั่งมันทำได้มันเป็นปกติของฝรั่งเข้ามาโน่นนี่หน่อยอ๋อมันมันมันเป็นธรรมเนียมฝรั่งจริงไม่ใช่อ่ะ จริงๆเรามองข้ามไปจริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าอุ้ยอันนั้นฝรั่งทำได้ เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ แต่ด้วยความที่เราคิดว่าเราเราต้องการความรักอะเราก็เลยคิดคิดมองข้ามเรื่องสำคัญไป มันก็เลย คนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าอันนี้ก็ไม่ใช่เอามาอีกแล้วเอาอยู่ๆมันก็ไปแล้วอะ ไม่ได้สักที เพราะเราโหยหามันมากเกินไป ทางแก้ก็คือ ให้รักตัวเองให้เต็มก่อนให้เต็มอย่าให้ขาดถ้าขาดนี่คว้าคนง่ายคว้าคว้าคนผิดง่ายมากถ้าขาดนะคะถ้าขาดความรัก ข้อต่อไป ข้อที่สองข้อสองคือ เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร อันนี้ความหมายมันลึกนะไม่ใช่ว่าอ๋อก็รู้สิว่ารันก็ต้องการฝรั่งไงถึงเข้าไปหาฝรั่งจริงๆมันมีความหมายลึกกว่านั้น ความหมายกันมันก็คือ เราไม่รู้ว่าผู้ชายหรือคนที่เรามองหามัน เขาเขาเป็นยังไงอ่ะ เขา เขามีลักษณะแบบไหนอ่ะ เพราะคนส่วนใหญ่ที่ไม่เจอสักทีตอนเนี้ย คือ ใครก็ได้ที่เป็นฝรั่งขอให้เป็นคนดี เขาจะบอกว่าใครก็ได้ที่เขารักเราจริง ใครก็ได้ขอให้เขาเป็นคนดี รู้ไหมคะว่าแค่นั้นมันไม่พอ ไม่พอค่ะมันยังมีรายละเอียดอีกมากที่คุณจะต้องมองอ่ะในตัวผู้ชายสักคนที่จะมาเป็นแฟนคุณเป็นคู่ชีวิตคุณไม่ใช่ใครก็ได้ที่เป็นคนดีรักเราแค่นั้นพอไม่ไม่มาตรฐานเยอะ ไม่สเปคสูงอ่ะรันบอกนะถ้าคุณสเปคไม่สูงคุณก็จะได้แต่คนต่ำๆนะ เพราะอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือกคนที่ใช่สำหรับเราที่สุด เราต้องมีสเปคไงข้อนี้คือ ข้อที่สองก็คือไม่รู้ไม่มีมาตรฐานไม่รู้ว่า ว่าคนที่ฉันต้องการคือใครไม่รู้ รู้แต่ว่าใครก็ได้ที่เขาเป็นคนดีและรักฉันนั่นมีแค่เนี้ยเห็นหลายๆคนเข้ามาใครก็ได้ไม่เลือกมากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็หายากโอ้โหผู้หญิงไทยก็เยอะแยะเดี๋ยวนี้ฝรั่งเขามีตังมีตัวเลือกก็ใช่มีตัวเลือกจริงๆฝรั่งมีตัวเลือกเยอะแยะแต่ คุณก็ต้องมีสเปคของคุณด้วยนะคะ คุณก็ต้องมีตั้งสเปคสูงด้วยนะ แล้วคุณจะได้คนที่คู่ควรคนที่คุณต้องการคุณต้องตั้งสเปคถ้าไม่มีสเปคเลยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นแบบใครก็ได้เห็นไหมพอไอ้ใครก็ได้เนี่ย มันไม่ใช่ไง พอมาคุยกันจริงๆเอ้าอันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ คุยคุยหายหายอันโน้นก็ไม่ใช่คุยไปคุยมาเอ้ายังไม่อยากกับเมียคุยไปคุยมาเอ้า ไม่คิดจะมาหาเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเพราะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะตัดตัวที่ตัวที่ไม่ใช่ออกไปแบบง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลา เฮ้ยนี่ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่แบบที่เรามองหานี่ ตัดเห็นไหมมันร่นระยะเวลาให้เราไปเจอคนที่ใช่เร็วขึ้นเราจะไม่ได้นั่งอ่าไม่ได้มานั่งเสียเวลากับคนที่มันมาเล่นๆเนี่ยเอ้ยรักอย่างเดียวไม่พอดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีมากกว่านั้น ข้อสองคุณต้องรู้มาตรฐานของคุณตั้งมันซะ ให้สูงและคุณจะได้คนที่คู่ควรนะคุณถ้าคุณคิดว่า ฉันอยากได้คนโอ้ยสูงส่งเลยแต่เวลาคุยนี่ไม่ได้คัดไม่ได้คุยทุกเกรดเลย <laughs> ไม่คัดเลยมันต้องคัดสิค่ะมันต้องคัดอยากได้เพชรเม็ดงามมันต้องคัด มันต้องคัดเพชร น้ำไม่ดีไม่เอา มันต้องคัดค่ะ โอเคข้อที่สาม งมไปเรื่อยไม่หาข้อมูลข้อสามไม่หาข้อมูลไม่ไปดูไม่ไปฟังไม่ไปเก็บข้อมูลจากจากคนโน้นคนนี้เขามา เตือนเข้ามาเล่าเข้ามา บอก ความรู้ที่คนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนมาบอกเรา คุณนี่โชคดีมากนะคะเดี๋ยวนี้เขาจะมีโอ้ยโค้ชคนนั้นคนนี้คนนี้เขาเอาประสบการณ์เขามาบอกเขามาเล่าว่าห้ามโน่นห้ามนี่นะอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงดโอ้ยเขาบอกกันเยอะแยะไหมเขา เราไปหาข้อมูลแล้วเราเอามาสังเกตเวลาเราไปแชทเอามาสังเกตเฮ้ยแบบนี้คุณรันเขาบอกว่าไอ้คนคนที่มาแบบนี้มันอย่างนี้ว่ะเห็นไหมถ้าเรา เราดูแล้วเราฟังแล้วเก็บ หาข้อมูลเรียนรู้ หาข้อมูลเพิ่มทุกวันเลยเรียนรู้รับรองคุณไม่โดนหลอกแล้วคุณจะเจอคนที่ใช่และได้มาตรฐานแบบที่คุณต้องการอ่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คนที่ไปเสพเขาเรียกว่าเสพนะการที่เราไปดูไปเสพในโลกโซเชียลเกี่ยวกับสาวสายฝอคนอื่น แบบที่ผิดผิดอ่ะ คนที่เสพโลกโซเชียลแบบผิดผิด แล้วก็ทำแบบผิดๆตามเขา อย่างเช่นอ่ะนะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นใน TikTok นะคะตอนนี้ก็จะมีสาวๆมาโชว์มาโชว์กันโอ้คู่คนนั้นคู่คนนี้เขา เขารักกันยังไงเขาเจอกันยังไงเขาโหยังไม่ทันเจอเลยเขาส่งเงินมาให้แล้ว รันสังเกตนะคะเราก็จะกรูเข้าไป ถามไปคอมเมนต์ไปดูแบบพวกที่แบบเฮ้ย แฟนเขาคบกันเขาไปเจอกันที่ไหนเขาอันนี้แต่ว่าที่บอกว่า ไปไปเอาข้อมูลผิดๆมาคือ คนที่แบบ ฝรั่งคนนี้ให้เงินคุยยังไม่ทันอะไรให้เงินแล้วเฮ้ยทำยังไงอะ ทำยังไงเขาถึงได้เงิน เฮ้ย พูดยังไงอะบอกหน่อยทำไมถึงฝรั่งให้เงินเดือนแล้วต้องเป็นแสนพูดยังไง เราไปโฟกัสแต่ ที่เรื่องเงินเนี่ย เราไปโฟกัสแต่ที่เรื่องเงินเฮ้ยเขาได้เงินเห็นป่ะเห็นไหม ใน TikTok มาโชว์กันมากโอ้ยเดี๋ยวคนส่งมาให้อะโชว์แล้วอะโชว์บัญชีแล้วโชว์เอ่อโน่นนี่นั่นแล้ว โอ้โหแล้วเราไปเสพเนี่ยถามว่าคุณรู้หรือเปล่าว่า เงินที่เขาเอามาโชว์เนี่ย หรือว่าคนที่เอามาโพสต์เฉยๆอ่ะ โอ้ยแฟนส่งให้เดือนละล้านรันหันรันเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใน TikTok เอามาโพสต์แฟนส่งให้เดือนละล้าน ถามจริงๆเหอะคุณเชื่อเหรอ คุณเชื่อไหม ให้เดือนละล้าน คุณเชื่อไหม แต่มีคนเชื่อค่ะ โอ้โหเข้าไปถามเต็มเลยเข้าไปแบบโอ้โห นี่คือการสร้างคอนเทนต์นะคะคุณต้องเสพและคุณต้องรู้ด้วยว่าคอนเทนต์แบบนี้ คนจะดูเยอะยอดวิวโอ้โหเป็นล้านเลย แล้วคุณรู้หรือเปล่าแล้วคนที่เขาได้จริงๆคุณรู้หรือเปล่า กว่าที่เขาจะได้เขาทำอะไรมาบ้าง ไม่ใช่ว่าเขานั่งคุยคุยโน่นเนมนั่นแล้วก็โอนมาให้เป็นแสน ถามว่าก่อนที่เขาจะได้คุณรู้รายละเอียดเขาหรือเปล่าเขาบอกคุณหรือเปล่าเขาทำอะไรมาบ้าง ไม่รู้ใช่ไหม รู้เปล่า ใช่ค่ะไม่มีรายได้มาง่ายมากจริงๆมันต้องมีขั้นตอนอ่ะมันมันไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เขาเราเห็นแค่เขาเอามาโพสต์แล้วคนที่ชอบโชว์ก็เยอะแยะไปเขาเอามาโพสต์แล้วเราก็ไปเสพเราก็ไปเรียนรู้ ไปโฟกัสแต่เฮ้ย มันได้เงินง่ายว่ะ โฟกัสเรื่องเงินไปคุยกับฝรั่งคนไหนก็ไปขอเงินเขาอ่ะ คุยกับฝรั่งคนไหนก็ พูดเรื่องเงิน แล้วก็มีคนมาสอนด้วยว่าเวลาจะขอเงินฝรั่งขอแบบ แบบ อ่าใน TikTok นะขอแบบเลี่ยงๆแบบว่าไม่ต้องพูดตรงๆอ้าวเขาก็แนะนำกันเยอะแยะเลย เราก็ไปเอาข้อมูลแบบนั้นมาขอบ้าง แล้วถามถามว่า ฝรั่งฝรั่งเดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้โง่นะคะ บางคนจะให้ไปบอกเลยว่าให้ไปบ่นให้เขาฟังเลยว่าโอ้ยเนี่ยแม่ป่วยลูกป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลฉันไม่มีเงินเลยนี่เขาสอนกันแบบนี้นะ <laughs> ฉันเคยไปได้ยินมา เนี่ยแหละคุณก็ไปเอาข้อมูลผิดๆแบบที่ไม่ใช่มาแล้วก็เอาไปทำ เฮ้ยเขาบอกแบบนี้รันบอกเลยอย่าโฟกัสที่เรื่องเงินอย่างเดียวอะอย่าไปโฟกัสที่เรื่องเงินมากเกินไปคิดแต่ว่าเรามาหาคู่เนี่ยคู่คู่ของเราเนี่ย มันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ มีเงินอย่างเดียว เงินก็เงินเขานะคะ อย่าไปเฮ้ยคนนี้โปรไฟล์ดีมีเงินเว้ยโหโชว์รถหรูโชว์บ้านหรูอย่างงี้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะมีกับเขาด้วยเหรอ มันไม่ใช่ง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเสพข้อมูลในในโลกโซเชียลให้มาก ไปเสพแบบที่มันถูกต้องอะเอามาเป็นข้อมูลแต่ไปเสพแบบผิดๆแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เราไป ทำอะไรแบบที่แบบ ฝรั่งเห็นเราเนี่ยโอ้โหวันๆยังกันนี่ดราม่าตลอดเลยพูดแต่เรื่องหนี้เรื่องสินพูดแต่เรื่องพ่อป่วยแม่ป่วยพูดเหมือนกับเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้ไม่ใช่โง่คือขอเงินทางอ้อม เอ้า อย่าทำอย่าทำค่ะรันไม่เคยสอนใครให้ไปขอเงินฝรั่งนะคะรันสอนให้เอาใจค่ะคือแสดงความจริงใจของเราแสดงตัวตนของเราว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงมีคุณภาพเป็นผู้หญิงที่รักจริงเป็นผู้หญิงจริงจังจริงใจ ฉันมีคุณภาพ แล้วพอเรารู้สึกว่าเรามีคุณภาพเราจะรู้สึกว่าฉันไม่แคร์ใครทั้งนั้นอ่ะถ้าไม่ใช่ฉันไม่เอา พอเรารู้สึกเรามีคุณภาพ เราจะไม่คว้าใครที่ไม่ใช่มาหรอก เพราะฉันไม่แคร์ถึงฉันไม่มีเธอคนที่ดีกว่าเธอเยอะแยะไป แต่ นะคะสาวๆอ่าข้อสุดท้าย ทำไมถึงไม่สำเร็จสักที ก็คือคนที่ ไม่ได้ภาษา หรือว่าภาษาไม่ไปไหนพึ่งแต่แอปแปล พึ่งแต่แอปแปลมาห้าปีแล้ว ภาษาไม่ไปไหนเลย <laughs> มันมีหลายคนมากนะคะที่เข้ามาหารันแล้วก็มาบ่นเรื่องเรื่องเมื่อไม่ได้แฟนสักทีนี่แหละ ถามไปถามมาก็นี่แหละค่ะ พูดกับเขาไม่รู้เขาเปิดถามว่าเคยเปิดกล้องกับเขาบ้างไหมเคยเปิดค่ะแต่พี่พูดไม่รู้เรื่องยิ้มยิ้มอย่างเดียวก็ปิดหนีไปเลย <laughs> อ้าวแล้วพี่แชทมากี่ห้าปีแล้วน้องรันยังไม่ได้แฟนแล้วเนี่ย แล้วจะไปโทษใครอะอย่างเงี้ยจะไปโทษใครไปโทษฝรั่งเขาก็ไม่ได้เพราะว่า เราอย่าเราอย่าคิดว่า ถ้าไม่ได้แฟนก็หาหา อ่าจะไปคุยกับฝรั่งแล้วถ้าฝรั่งคนไหนเห็นว่าเราไม่ได้ภาษาแล้วเขาไปเนี่ยอย่าไปตีเหมาว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็มีมาตรฐานของเขาบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเธอฉันหาคนฉันฉันโฟกัสไปที่ผู้หญิงจริงใจ ไม่ได้ภาษาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนเดี๋ยวส่งเงินให้ให้ไปเรียน แต่ผู้หญิงต้องรู้จักพัฒนาตัวเองด้วยไม่เป็นไรก็ค่อยๆพัฒนากันไปอย่างนั้นผู้ชายแบบนั้นก็มี แต่ผู้ชายที่เขามี มีไอ้มาตรฐานของเขาไว้แล้วว่าโอ๊ยคนไม่ได้ภาษาฉันไม่เอาเพราะอะไรฉันไม่อยากมานั่งเสียเวลาฉันอยากได้คุยกับคนที่คุยกับฉันรู้เรื่อง เอ้าอันนี้เขาก็ไม่ผิดเพราะอะไรเขาก็มีมาตรฐานเขาก็มีลิสต์ของเขาว่าผู้หญิงแบบไหนที่เขาต้องการใช่ไหมเราอย่าไปว่าเขาไม่ดี เราอย่าไปว่าเขาไม่ดี ถ้าเขามาถึงเห็นเราไม่ได้ภาษาแล้วเขาไปเนี่ย เพราะว่าฝรั่งที่มีคุณภาพก็เป็นแบบนี้เยอะเพราะอะไรเขาต้องหาคนที่คุยกับเขารู้เรื่องตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องเลยแล้วไปสอนกันอีกสองปีกว่าจะคุยกันรู้เรื่องบางคนเขาไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาที่จะมานั่งรอเพราะอะไรเขามีเป้าหมายของเขาชัดเจนหรือบางคนก็อายุมากแล้วฉันไม่มีเวลาจะมานั่งรอให้เธอเรียนภาษานะ อะไรเงี้ยถ้าเราทีเนี้ยเราเนี่ยเราเนี่ยเราต้องรู้แหละ เฮ้ยพอเข้าสายฝอปุ๊บฉันต้องเอาจริงแล้วอะกับภาษาเห็นไหมว่าการที่ไม่ได้ภาษาโดนเทกันเยอะมากนะคะ สายฝอโดนเทกันเยอะมากเพราะไม่ไม่ไม่พัฒนาการที่ไม่ได้ภาษาเราไม่ผิดนะคะ เราไม่ผิดแต่ถ้าพัฒแต่ถ้าภาษาเราไม่พัฒนาเลยเราผิด ความผิดอยู่ที่เรา บอกเลย ความผิดอยู่ที่เราถ้า เริ่มแรกไม่ได้ภาษาไม่มีใครผิดเพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราไม่ใช่ภาษาของเรามันเป็นภาษาที่สองที่เราจะต้องเรียนเราถึงจะรู้ แต่ถ้าเข้าเว็บมาสองปีสามปีห้าปี ภาษายังต้องพึ่งแอปแปลอยู่เหมือนเดิมพึ่งแอปแปลไม่เป็นไรค่ะถ้าคำยากๆแต่ว่าคำง่ายๆเราก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ยคือยังสื่อสาร แบบพื้นฐานไม่ได้เงี้ย ความผิดอยู่ที่เราแสดงว่าเรา ไม่คิดจะก้าวหน้าไม่คิดจะพัฒนาเพราะฉะนั้น แล้วเราจะได้อะ ได้ฝรั่งยังไงจะคุยกันยังไงเพราะฝรั่งบางคนหลายๆคนที่เขามีมาตรฐานบอกเลยนะว่าเขาเลือกนะคะ เขาเลือกนะพูดภาษาเขาไม่ได้เขาก็ไม่เอานะคะเขาก็ไปต่อเพราะเขาคิดว่ามันต้องมีคนคนหนึ่งแหละที่พูดภาษาคุยกับเขารู้เรื่องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอยากจะได้ฝรั่งต้องพูดภาษาเขาได้ เห็นไหม ต้องพูดภาษาเขาได้แล้วรันบอกนะคะถ้า ถ้าหลายๆคนที่เราเราฟังมาบอกว่าเฮ้ยนี่ยังไม่ได้ภาษาเลยยังมีแฟนได้เลย ยังมีแฟนได้เลยเห็นไหมเนี่ย แต่รันบอกนะคะคนที่ไม่ได้ภาษาแล้ว มีแฟนรันบอกนะในระยะยาวไม่ยั่งยืนนะคะ ไม่ยั่งยืนนะคะ คุณรู้ไหมว่าเขาอยู่กันไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ภาษานะ เขาไม่ใช่มองตากันรู้เรื่องอะ เขามีปัญหาทะเลาะกันเขาพูดกันไม่รู้เรื่องมีอะไรก็ปรึกษากันไม่ได้แล้วเขามาบอกคุณไหมล่ะเขาไม่ได้มาบอกคุณนี่ ไม่มีฝรั่งคนไหนแล้วค่ะที่อยากได้แฟนไปแล้วมานั่งแค่มองตากันพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่มีใครอยากได้แบบนั้น เราก็ไม่อยากได้ได้แฟนมามันพูดกับเราไม่รู้เรื่องเลย มันอึดอัดค่ะอึดอัดคัดพุงลบบานเราว่าอึดอัดคัดพุง ลบบานเราว่าอันนี้คนใต้เขาพูดกัน มันอึดอัดคัดพุง กลับบ้านดีกว่า เห็นไหมอยากได้ โอเควันนี้เราไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ